ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกศักดิ์ศรีครั้งยิ่งใหญ่ที่มีมุกเป็นเดิมพันเดอะมุกไฟเตอร์ศึกวันดวลมุกและผู้เข้าแข่งขันคู่แรกคู่ประวัติศาสตร์ที่ชาติต้องใจหรือฝ่ายแดงมิสเตอร์ทรัมป์จากอเมริกาและฝ่ายน้ำเงินนายกตู่จากประเทศไทย เราจะเริ่มกันดวลมุกณบัดนี้ครับยกที่หนึ่งมวดดาราคนไหนข้อแรกดาราคนไหนวันนี้ไม่มาขอตอบปันๆพิตยอมก็ได้เชลเลยเจมจิลาหยุดจะ้ะดาราคนไหนบอกเลิกแฟนวุ้นเสน้นพิตอ้ําพิตแล้วใครอ่ะเช่เลย ไปยาไปเล่นตรงโน้นไปข้อที่สามนะดาราคนไหนมึนๆกับกลิ่นปากโอ้ยากอ่ะตอบสิจ้ะยอมก็ได้เฉลยมาริโอเมาเร่ดาราคนไหนร้องไห้แน่นอนเต้นานีกขีดอ้อนุ่นพิสวาสดูละครเยอะนะเราอ่ะอืมดูทุกตอนเออผมว่าเต้วเล่นดีนะนุ่นก็ดีนะ ไม่อยากให้จบเลยเนาะกลับมาครับสอรี่นะฉนเฉลยเลยครับฉเฉลยไม่ดาวิกาโฮแน่โอเคโอเคย์ยกที่สองหมวดนักร้องคนไหนนักร้องคนไหนรอดจากน้ำท่วมก็รอดหมดนั่นแหละฮิต <Hit. S 2> อ่ะฉเฉลยดิฉเฉลยนัดมีเรือโอ้ <laughs> นักร้องคนไหนเป็นเจ้าของโรงเรียนครูอ้วนฮิต พียอนพิษอ่ะยอมเฉลยโจ๊กสคูว้าวนักร้องคนไหนห้ามเดินชนคนนี้แน่นอนอุ้มลักนาพิษแล้วใครละท่านเฉลยตะกต่กตนชนละดาก็แล้วแต่ <S 2> <S 2> <S 2> นักร้องคนไหนไม่ทำงานวันจันทร์ยากอ่ะยอมมอ่ะยอมเฉลยประยุทธ์จันท์โทลา แบบนี้ก็ได้เหรอจบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลมุกของคู่แรกชอบมุกของใครกดโหวดได้เลยครับถ้าชอบมิสเตอร์ทรัมกดฮาแต่ถ้าชอบลุงตู่กดว wow ้าวเชบบิญโหวดได้เลยครับ <laughs> แชร์บนไปว้าว wow.